วิธีที่หนึ่งของผมนะครับผมก็จะเข้าไปขอเป็นเพื่อนที่เฟซผมจะดูคอยสังเกตดูว่าคนไหนเขาแบบชอบเรื่องอย่างนี้นะคนที่ผมคุ้นในทวิตเตอร์นะ ก็จะเข้าไป add เขาขอเป็นเพื่อนเขาในเฟซผมก็จะไปดูเขาผมก็จะเข้ามาเป็นรหัสเฟซ
ลองสุ่มดู
สุ่มดูพอผมเข้าเฟซเขาได้ ผมก็จะไปดูใน Messenger เขานะว่า
ประวัติการพูดคุย
ครับ การพูดคุยอันนี้ในเชิงพูดคุยแบบในเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องแบบว่า
เรื่องเพศเรื่องอะไรนี้นะ
ครับบาง คนเขาก็จะส่งให้กัน พอส่งให้กันพวกผมเห็นผมก็โหลดมาไว้เอาใช้เฟซอีกเฟซหนึ่งไปทักเขา ว่าคลิปพี่หลุดนะครับว่าผมสามารถลบได้นะครับอย่างเงี้ย คนที่เขาเล่นนะเขากลัวคลิปเขาหลุดจริงเขาก็ต้องให้ผมลบ พอผมเขาลบปุ๊บเขาก็จะบอกผมว่าเออถ้าน้องทำได้จริงอ่ะพี่ ให้น้องไปเลยอย่างนี้5,000ปีที่สองของผมก็คือ พวกนี้คือจะไม่มีคลิปนะพวกนี้จะไม่มีคลิปหลุดกรณีนี้ผมจะเอาโทรศัพท์มาเปิดคลิปกรณีนี้ผมจะเป็นผู้หญิงนะ
ก็คือสร้างเฟซที่เป็นผู้หญิงขึ้นมา
ไม่คือผมไม่ได้สร้างคือผมมีอยู่แล้วผมไปเอาข้อมูลจริงคือ
อ๋อมีเฟซที่
ไปสุ่มเอาเฟซจริงๆเขาน่ะมา
เป็นผู้หญิง
ครับที่เขาเคยคุยกันมาตลอดปุ๊บผมพอผมได้มาแล้วผมก็เปลี่ยนรหัสใหม่เงี้ย
อืม
ในความเชื่อเขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าบางทีเขาเคยคุยกันมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ทีนี้เราเขาไม่รู้ว่าเรามาเปลี่ยนตัวแล้วทีเนี้ยเขาก็ วิดีโอคอลพอวิดีโอคอลเราไม่ได้เป็นผู้หญิงแล้วก็เอาวิดีโอมาเปิดข้างล่างแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ข้างบน
ก็หมายถึงว่าเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
ครับ
วางเปิดวิดีโอ
ครับ
ที่ผู้หญิงกำลังทำอะไรสักอย่าง
ใช่เราก็ต้องเอามาคอยคลิปไปแล้วก็คอยไปก่อนนะเขาก็จะรู้ว่าเราเป็น
ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงตามคลิปนั้น
ผู้หญิงครับผม
แล้วจะได้เงินจากลักษณะนี้ยังไง
อันนี้พอเราเล่นเสร็จปุ๊บเราจะใช้เฟซอีกเฟซหนึ่ง เข้ามาทักเขาจะไม่ใช้เฟซผู้หญิงนะ เพราะว่าเฟซผู้หญิงจะเป็นเฟซที่คอ
เอาไว้คอครับ
แล้วก็จะใช้เฟซที่เป็นผู้ชายปุ๊บมาบอกเขาว่าพี่คลิปหลุดนะครับ
ก็คือระหว่างที่คอกับเขาเนี่ยก็คืออัดหน้าจอไว้
ใช่มันจึงหน้าจอไว้ ตอนเสร็จได้ประมาณ3-4 วันเงี้ย เราค่อยเอาผู้ชายตัวนั้นแสดงตัวมา หาเขา มาบอกเขาว่าคลิปหลุด
ครับแล้วก็จะเข้าเหมือนเดิมว่าจะช่วยลบไหม
ใช่อย่างนี้ครับ ที่สามที่ผมเข้าไปในกลุ่ม เขาจะมีกลุ่มสมัคร เข้าไป300ในทวิตเตอร์ผมไปเจอในทวิตเตอร์แต่ว่าสมัครจริงๆสมัครในไลน์แล้วดึงเข้ากลุ่มไลน์เขาจะบอกว่าคลิปลับกลุ่มข้าราชการแต่มันจะเป็นผู้หญิงจริงๆ ผู้หญิงจริงๆเข้าไปวิดีโอคอลกับพวกข้าราชการทุกคนนี่แหละเห็นหน้าเห็นอะไรทุกคนแล้วผมก็เข้าไปดูปุ๊บพอผมสนใจคนไหนคนไหนแล้วปุ๊บผมก็โดดออกมาโดดออกมาปุ๊บผมก็มันจะมี มีอะไรก็มา search หาในเฟซบุ๊กก็ขอไปเป็นเพื่อนเขาพอไปเป็นเพื่อนเขาผมก็ส่งคลิปให้เขาอันนี้กรณีนี้คือหลุดจริงๆมี3กรณีครับที่ผมทำ
หลอกลวงเกี่ยวกับ คลิปหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในลักษณะที่พูดมาตะกี้เคยทำกับเหยื่อมาแล้วประมาณกี่คนครับ
10-20 คนเนี่ย
รวมๆที่ได้มาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ลองประมาณ
ประมาณ เป็น500,000ได้พี่